คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของการ เข้าใช้งานแอปพลิเคชัน Zoom นะครับในคอมพิวเตอร์นะครับครับเมื่อติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีshortcut ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ หรือท่านสามารถเรียกใช้ที่ Start Window นะครับ แล้วก็ไปเรียกที่ Zoom นะครับตัว Z นะครับ น่าจะสุดท้ายนะครับหน้านี้ตรงนี้นะครับ เรียกใช้จากตรงนี้ได้นะครับ หรือท่านจะทำเป็น Pin to Start ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำการอยู่ในรายการตรงนี้นะครับโอเคนะครับ เรียกโปรแกรมขึ้นมาครับ ครับ และก็นี่คือหน้าตาของ Zoom นะครับ ที่เป็นแอปพลิเคชันบนเวอร์ชันของ Windows นะครับ แนะนำอย่างนี้ครับ ก็คือนี่คือหน้า Home นะครับ หน้า Home จะประกอบไปด้วยเครื่องมือ 4 เครื่องมือครับ ก็คือ New Meeting นะครับ ใช้ในกรณีที่ท่านต้องการจะ ประชุมเป็น host เองนะครับ เป็นคนเปิดห้องประชุมนะครับ Join นั่นก็คือเป็นการที่จะไปร่วมประชุมกับคนอื่นนะครับ Schedule ก็คือการตั้งค่าเวลาประชุมล่วงหน้านะครับ แล้วก็ Share Screen หมายความว่าเป็นการแชร์หน้าจอของเราไปให้กับคนอื่นนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น Schedule นะครับ ตารางแสดงการนัดหมายการอบรมนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะมาแนะนำให้ดูนะครับ ต่อมาครับแชทนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าต่างแสดงการสนทนาระหว่างกลุ่มที่เราทำการประชุมอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อมาครับหน้า Meeting นะครับ ตรงนี้จะเป็นการนัดหมายนะครับว่าเราจะทำการ นัดประชุมล่วงหน้ายังไงนะครับ มีวันไหนเวลาไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น Contact Contact ก็คือมันจะเอามาจาก list รายชื่อนะครับ เราสามารถดึงเพิ่มได้นะครับจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นการ search หาห้องประชุมนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเมนูของโปรไฟล์เรานะครับ ตรงนี้สามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะครับ ก่อนอื่นอยากจะให้ท่านลองไปตั้งค่า My Profile ก่อนนะครับ โปรแกรมก็จะเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถแก้ไขได้นะครับ เป็นชื่อของเรานะครับ แล้วก็ใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ save นะครับ ตรงนี้ change นะครับ เราก็สามารถที่จะอัปโหลดรูปของเราลงไปได้นะครับ ตรงนี้นะครับไม่ยาก ต่อมาครับ ตรงนี้ phone number ท่านก็สามารถเพิ่มโทรศัพท์มือถือลงไปได้นะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะมีข้อมูลต่างๆของเรานะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องแก้ไขนะครับ เป็นข้อมูลที่เรา ใช้ทั่วๆไปนะครับ ปกติของเรานะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้ครับท่านก็จะ ได้หน้าของโปรไฟล์ที่แก้ไขเรียบร้อยนะครับ ปิดไปครับ ต่อมาครับเป็นหน้าตั้งค่าตรงนี้นะครับ ในการตั้งค่าตรงนี้นะครับ ถ้าท่านไม่อยากจะเปลี่ยนอะไรท่านก็คงไว้นะครับ แต่ที่หลักๆที่จะเปลี่ยนได้ก็คือตรงนี้ครับวิดีโอนะครับ ในกรณีที่ท่านมีวิดีโออยู่หลายตัวนะครับ มันก็จะสามารถเปลี่ยนได้นะครับตรงนี้นะครับ เช่นถ้าท่านใช้ร่วมกับ OBS นะครับ ก็เปลี่ยนได้ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ Audio นะครับ เราสามารถตั้งค่าเสียงแล้วก็ test ไมค์ได้ครับว่าจะให้มันดังขนาดไหนนะครับ ตรงนี้นะครับตรวจสอบได้ ตรงนี้เป็นการ share screen ครับ ตั้งค่า default ไว้ตรงนี้ครับ มันเป็นค่า full screen mode นะครับ หรือ minimize ตรงนี้นะครับสามารถกำหนดได้ครับว่าจะให้มันแชร์พื้นที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องครับคงไว้นะครับแชทนะครับก็ปกติ อันนี้ background filter นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยน background filter ได้นะครับ หมายความว่าเวลาที่เราใช้กล้องนะครับ เราสามารถเปลี่ยนภาพตรงนี้ได้นะครับ ให้มันมีพื้นหลังเป็น background ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น recording นะครับ เป็นโหมด ตรงนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนพื้นที่ในการเก็บข้อมูลได้นะครับ ว่าเราจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ต่อไปครับค่าโปรไฟล์เมื่อกี้แนะนำไปแล้วนะครับ Stat นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแสดงว่าข้อมูลของเครื่องคอมพิวเตอร์เราตอนนี้พร้อมที่จะใช้งานไหมนะครับ นี่คือ overall นะครับ ก็คือโหมดของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้เป็น audio นะครับ เป็นวิดีโอ เป็นสกรีนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะดูแค่ประมาณนี้ครับ อันนี้คีย์บอร์ด shortcut นะครับ ก็ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงอะไรท่านก็คงไว้นะครับ อันนี้สำหรับโหมดคนพิการนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ ลองศึกษาดูครับ